ย่องมายิง วิ่งหาข่าว บายเชอรี่ พาดูบอล ดาร์วิน นูนเญซ ศูนย์หน้าเพชฌฆาต หรือกองหน้าดัดดาดของลิเวอร์พูล แน่นอนว่าเขายังเป็นเครื่องหมายคำถามสำหรับดาร์วิน นูนเญซ ว่าเขาเป็นเพชฌฆาตดาวยิง หรือเป็นแค่ดาวเตะก๊อปปี้หน้าเหมือนแอนดี้คาโดกันแน่ โดยวันนี้เราจะยกคำให้สัมภาษณ์ของสองตำนานกองหน้าแห่งเมืองแมนเชสเตอร์ เริ่มจากกุน อาเกโร ตำนานดาวยิงจากฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้กล่าวว่าเขาสมควรได้รับเครดิตจากสิ่งที่ทำ เขาเป็นผู้เล่นที่อันตราย และมักจะมองหาโอกาสทำประตูอยู่เสมอ ในแต่ละฤดูกาลเขาพยายามปรับปรุงการเล่น เพื่อที่จะพัฒนาฟอร์มของตัวเองตราบใดที่เขาไม่ปล่อยให้ความวิตกกังวลจากการยิงประตูไม่ได้มาครอบงำ ดาร์วินก็จะเป็นกองหน้าที่สมบูรณ์แบบในเวลาที่เหมาะสมได้แน่นอน ดาร์วินต้องพยายามปรับจูน และผมเชื่อว่าไม่ช้าก็เร็ว เขาจะไปถึงจุดนั้นแน่นอน อีกฝากฝั่งโดยไมเคิลโอเว่น ตำนานทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ออกมาให้สัมภาษณ์สื่อ ผมมองดูนูนเยสมาโดยตลอด ผมมองว่าเขายังเป็นนักเตะที่อ่อนประสบการณ์ และคิดว่าถ้าเขาได้โค้ชเก่งๆ เรียนรู้อย่างต่อเนื่อง และเพิ่มอะไรบางอย่างลงไป แนวทางการเล่นของเขา เขาสามารถผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้ แต่น่าเสียดาย ตอนนี้ผมยังมองว่าเขายังอ่อน แน่นอน ว่าเขายังเป็นนักเตะที่เปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์ และจะยิงประตูได้เป็นกอบเป็นกำ แต่คำถามก็คือ เขาจะสามารถคว้ารางวัลดาวซัลโวได้เหมือนผมไหม ผมยังมองไม่เห็นโอกาสนั้นเลย เพราะเขายังอ่อน ตำนานแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกล่าวทิ้งท้าย แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ในนามกองเชียร์ของลิเวอร์พูลก็หวังว่าฤดูกาลนี้ดาร์วิน นูนเญซจะสามารถงัดฟอร์มเก่งให้เหมือนฟอร์มที่เล่นกับทีมชาติอุรุกวัยของเขา เพราะด้วย passion ที่เต็มเปี่ยม เต็มที่กับทุกเกม ทุกจังหวะ ไม่ว่าจะอยู่ทั้งในสนามหรือนอกสนาม การหาพื้นที่ในจังหวะสำคัญสำคัญได้ดี เชื่อว่าฤดูกาลที่สามกับลิเวอร์พูลซีซั่นนี้ จะช่วยให้เขาประสบความสำเร็จกับลิเวอร์พูลได้อย่างแน่นอน หากดูและชอบใจ ปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อยู่ด้านล่าง ย่องมากดกันหน่อยนะครับ